สรุป patch อัปเดต 1.1 Wuthering Waves มีอะไรใหม่บ้าง ตัวละครใหม่ map ใหม่ monster ใหม่ quest ใหม่ กิจกรรมใหม่ และก็มีการปรับปรุงระบบให้เราอีกมากมายเลยครับ มีการปรับปรุงอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกัน
And its past mirrors that of Jinzhou's.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Wuthering Waves ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาอัปเดตตัวของ patch 1.1 กันครับ ว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้าง ซึ่ง patch 1.1 เนี่ยจะเข้าในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ อีกเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นครับ เราจะได้ไปเล่น 1.1 กันแล้ว ผมก็เลยสรุป patch 1.1 นี้ที่จะเข้าในวันที่ 28 มิถุนายน มาฝากทุกคนเป็น 7 หัวข้อกันครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปเริ่มหัวข้อที่ 1 นะครับผม ใครที่จะเติมเงินเกม Wuthering Waves อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ มาเริ่มกันที่หัวข้อที่ 1 กับ 2 ตัวละครใหม่ patch 1.1 ครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นหน้าค่าตาตัวละครอย่างจินซีแล้วก็ชางลี่กันมาเรียบร้อยแล้วในตัวของเนื้อเรื่อง 1.0 ใน 1.1 นี้ทั้ง 2 ตัวละครจะกลายมาเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเป็นตัวละคร 5 ดาว จินซีจะมาในตู้แรกนะครับวันที่ 28 มิถุนายน ตัวละครธาตุสเปกโต ถือดาบใหญ่ครับ ตัวละครจินซีเนี่ยเขาจะมาในตำแหน่งของตัวละคร damage หลักแบบหลักจ๋าๆเลยนะครับผม ใครที่หาตัวละคร damage ติด ID ตัวละครนี้จะตอบโจทย์สุดๆเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับอย่างชางลี่ อีกหนึ่งตัวละครนะครับสำหรับชางลี่ตัวละครนี้เราเห็นแวบๆในตัวของเนื้อเรื่องนะครับมาเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุฟิวชั่นถือดาบเล็กครับโดยชางลี่เนี่ยจะมาเป็นตัวละคร damage เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็น damage หลักกึ่งกับตัวของ damage รอง หรือว่าตัวละคร buff ให้กับตัวละครธาตุไฟด้วยกันเองได้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวถ้ามีติด ID ตัวละครในอนาคตที่เป็นธาตุไฟสาย Reparation ก็จะมีโอกาสหยิบชางลี่มาใช้ได้แบบยาวๆเลยครับโดยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจินซีหรือชางลี่เนี่ยเขาจะเป็นสาย Resonance Skill นะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากหาตัว buff นะครับตัวละครอย่าง Taoqi ตอนนี้ก็สามารถปั้นหล่อกันได้เลยครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 ครับ ก็ต่อเนื่องจากตัวละครเลยก็คืออาวุธใหม่นั่นเองครับ ก็มาด้วยกัน 2 ชิ้นด้วยกัน ก็คืออาวุธประจำตัวของจินซีแล้วก็ชางลี่นั่นเอง ซึ่งทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในการเสริมตัวของ Resonance Skill ของ 2 ตัวละครนั้นครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 ครับ กับ map ใหม่หรือว่า Mount Firmament ครับ ใน 1.1 นี้เราจะได้เดินทางไปที่ภูเขาน้ำแข็งบ้างครับผม เป็นโซนที่เป็นโซนน้ำแข็งเยอะๆแบบนี้ มีตัวของภูเขาที่เป็นหน้ามังกรแบบนี้ ไปตะลุยโซนน้ำแข็งกันครับ ต่อเนื่องมาที่หัวข้อที่ 4 ครับกับ monster ใหม่ ในกลุ่มของ monster ใหม่เนี่ยก็จะเป็น monster ในกลุ่มที่เป็นโซนน้ำแข็งนั่นเองครับ แล้วก็จะมีบอสใหม่อย่างตัวของ Sentinel เจ๋ตัวนี้นะครับเจ้ามังกรเจ๋ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาใน patch 1.1 แล้วก็จะมาเป็น Echo ให้เราใช้ด้วย ตัวละครจินซีเนี่ยควรที่จะใช้ Echo ของเจ๋มังกรตัวนี้นะครับส่วน Echo อื่นๆนะครับที่เข้ามาก็จะเป็นแบบ 3 ดาว 1 ดาว ให้เราได้ไปตามจับกันต่อเนื่องกันไปครับถัดมาที่หัวข้อที่ 5 ครับ quest ใหม่ quest ใหม่เนี่ยจะประกอบด้วย 2 quest ด้วยกัน quest แรกนะครับจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องหลัก act ที่ 7 หลังจากที่ตัวของจินซีได้เดินทางออกจากเมือง แล้วก็ไปตามหามังกรเจ๋นะ ในที่สุดเขาก็ได้ไปเจอครับ มังกรที่อยู่เหนือกาลเวลา และมังกรที่สามารถนำพรมาให้กับเราได้ เราจะได้เจอเขาใน patch 1.1 ครึ่งแรกนี้ครับส่วนอีก1 quest นะครับผมก็คือ quest ประจำตัวของชางลี่ ตัวนี้ก็จะเข้าพร้อมกับตัวละครชางลี่ใน 1.1 part ที่ 2 ครับ ถัดมาครับมาต่อกันที่หัวข้อที่ 6 ครับสำหรับกิจกรรมใน patch 1.1 กิจกรรมเนี่ยก็จะมีความหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่พาเราไปสำรวจตัวของ map ใหม่ครับ ไปฟัง story ต่างๆใน map ใหม่ รวมไปถึงมีกิจกรรมถ่ายรูป map ใหม่ เจ้า Elusive Realm นะครับ เจ้าประตูแสงแสงตัวนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่นะ ประตูเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม รอบหน้าเนี่ยประตูจะเป็นสีแบบดำๆมาในธีมใหม่นั่นเองครับ มีกิจกรรมตีมอนเพื่อรับของรางวัลนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นการสำรวจต่างๆ ซึ่งในกิจกรรมบางกิจกรรมอย่างตัวของ Elusive Realm เนี่ยเขาก็มีการเพิ่มเพชรให้เราด้วยนะครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ 7 นะครับผมสำหรับโน้ตการปรับปรุงระบบของเขา หัวข้อนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญเลยที่เพื่อนๆ น่าจะอยากรู้กัน patch หน้าจะมีการปรับปรุงอะไรให้เราบ้าง ขอเริ่มจากตัวของ Echo System ก่อนเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เวลาเราอัพ Echo แต่ละอันเนี่ย หลังจากอัพเลเวลไปแล้ว เราจะต้องมาใช้ตัวของ Tuner ครับ ซึ่ง Tuner ที่เป็นสีม่วงนะครับ เป็นต้นไปเนี่ย ปกติแล้วเราจะไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าทุกคนเปลี่ยนมาใช้ตัวของ Echo ทองกันหมดแล้ว ทีนี้การหาตัวของ Tuner ตัวนี้นะครับ หรือว่า Premium Tuner เพื่อนๆ สามารถมาใช้เจ้าเครื่อง Synthesizer ตัวนี้นะครับผมในการ craft ของมันเพิ่มเติมเข้าไปได้ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่แรกที่จะเข้ามาครับ ถัดมาครับในฝั่งของ Data Bank กันบ้าง ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจับ Echo ครับ เราจะได้ตัวของ EXP ของ Data Bank ซึ่งต่อไปนี้ครับเขาจะมี EXP ที่เสริมเข้ามาอีกเป็น EXP ของ Union Level เวลาเพื่อนๆทำการไล่จับตัวของ Echo ก็จะได้ตัวของ Union Level เพิ่มเติมไปด้วยสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งไล่จับนะครับก็จะค่อยๆได้มาตามลำดับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นเนี่ยที่จับดาวเต็มกันไปหมดเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมเขาจะคำนวณย้อนหลังให้เป็น Union Level ส่งมาให้เราทางจดหมายครับหลังจาก 1.1 เข้าเพื่อนๆก็เช็คจดหมายแล้วก็รับ Union Level กันได้เลยครับ น่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็เตรียม Level Up กันดีๆครับ ถัดมาครับในส่วนของ Activity ครับ ปกติแล้วเวลาเรากดรับของรางวัลทั้งหมดแบบนี้นะครับผม Echo ที่ออกมาเนี่ยเขาจะมีโอกาสออก Echo Cost 1 ด้วย ซึ่งรอบนี้ผมก็ได้ 1 พอดีเลยครับ ต่อไปนี้ครับในรายวันเนี่ยเขาจะปรับตัวของ Echo ที่เป็น Cost 1 ออกไป แล้วก็จะเหลือเพียงแค่ Cost 3 แล้วก็ Cost 4 เป็นของรางวัลเท่านั้นครับ ถัดมาครับมาในส่วนของ Data Bank กันบ้างสำหรับตัวของ Data Bank เนี่ยตอนนี้ครับเลเวลเราตันอยู่ที่ 20 ใน patch 1.1 ครับ จะขยับตัวของ Maximum Level ไปเป็นอยู่ที่ 21 ครับ แล้วก็ในณเลเวล 21 เนี่ย ตัวของการ drop rate 5 ดาวจะเป็น 100%ครับ ต่อไปนี้เพื่อนๆก็จะได้ Echo ทองกันอย่างเดียวแล้วครับ ยังไม่หมดครับ ในฝั่งของ Echo เขาจะมีระบบ Echo System เพิ่มขึ้นมา ก็คือการแปลงเป็น Echo เพื่อเอาไปแก้ไข Puzzle ครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวของ Echo ที่เป็นลูกบาศก์น้ำแข็งแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถแปลงแล้วก็พุ่งใส่ตัวของประตูน้ำแข็ง เพื่อแก้ไข Puzzle ต่างๆ ได้ครับ ยังมีการแก้ไขระบบอื่นๆ อีกนะครับผม อย่างเช่นการตัดแอนิเมชันตอนรับของรางวัลของ Tacet Field การอัพ Echo ในแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เงินน้อยลงนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเพื่อนๆเนี่ยเก็บตัวของ Tube หรือว่าของอัพ Echo เอาไว้อัพตอนที่ patch 1.1 เข้าก็ได้นะ ไม่ต้องรีบอัพแบบนี้นะครับ อัพเฉพาะตัวละครที่เป็น damage หลักของ ID เราก่อน ตัวละครที่เป็นแบบกึ่งๆ support อะไรแบบนี้เอาไว้อัพตอน 1.1 ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาครับเขาจะมีการปรับด่านตัวของ Cruise Wing หรือว่าเจ้าแมลงปอบินบินตรงนี้นะครับให้ง่ายขึ้น โดยเขาจะปรับให้มันช้าลงครับ แล้วก็จะให้ระยะเวลาที่นานขึ้นด้วยครับ ถัดมาการปรับปรุงระบบถัดมาครับ จะมาที่ Item Exchange กันบ้างครับผมสำหรับการใช้เจ้าตัวของ Coral ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ปกติแล้วนะครับเพื่อนๆจะแลกพวกเม็ดกาชา กาชาอาวุธ แล้วก็ตัวของกาชาถาวรเนี่ยได้อย่างละ 666 นะครับผมต่อ patch แต่ว่าต่อไปนี้ครับเขาจะเพิ่มให้ครับในแต่ละต่อ patch เนี่ยเขาจะแลกได้เป็น 777 แล้วครับผมนอกจากฝั่งของกิจกรรมที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ๆในตัวของ patch 1.1 เนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม Login แบบนี้ครับ กิจกรรม Drop Item Up ตัวละครคูณ 2 Echo คูณ 2 แบบนี้ก็จะกลับมาให้เราเล่นกันนะครับ ระบบถัดมานะครับผมด้วยความที่ map เกมของ Wuthering Waves เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีความเป็น layer map อยู่ในนั้นเนาะอย่างเช่นในโซนที่เป็นแบบใต้ดินแบบนี้นะครับผมเราก็จะต้องมุดลงไปด้านล่างณ map ตอนนี้ที่แสดงให้เราดูเนี่ยเราจะเห็นเป็นแผ่นเดียว ต่อไปนี้เดี๋ยวเขาจะมี layer map เพิ่มขึ้นมาครับทำให้เราเนี่ยสามารถเห็น map ในช่วงใต้ดินได้ครับถัดมามาที่ตัวของ quest กันบ้างนะครับผมในฝั่งของ quest เนี่ยก็จะมี quest ใหม่ๆครับที่เป็น quest เกี่ยวกับการสำรวจ ตามพื้นที่เพิ่มมามากขึ้นนะครับผมตอนนี้ของเราหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะได้ตัวของ quest ใหม่ๆ มาพร้อมกับ map ใหม่ใน 1.1 กันเยอะๆเลยครับถัดมาครับอีกหนึ่งหัวข้ออย่างแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับผมปกติแล้วเวลาเพื่อนๆเข้ามาเช็คตัวของแกลเลอรี่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็นเพียงแค่ภาพเท่านั้นนะครับผมว่าเพื่อนๆทำอะไรมาบ้าง แต่ต่อไปนี้ครับเขาจะเพิ่มในตัวของเนื้อหาเพิ่มขึ้น และก็จะมีตัวของ Dialogue หรือว่าประโยคคำพูดต่างๆของแต่ละตัวละครในแต่ละเนื้อเรื่องครับมาให้เราย้อนอ่านกันได้นั่นเองครับถัดมาครับในฝั่งของเนื้อเรื่องกันต่อเนื่องเลยครับสำหรับตัวของเนื้อเรื่องตอนใครเนี่ยเล่นมาใหม่ๆนะเขาจะมีการติด cap ตัวของ Level Union Level ต้องใช้ 14 ถึงจะทำตัวของ Act 4 ได้ต่อไปนี้เขาจะปรับลงมาเหลือ 11 ครับเพื่อนๆก็จะทำตัวของ quest เนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับย้อนกลับมาที่ quest รายวันกันอีกหนึ่งครั้งนะครับในฝั่งของ quest รายวันก็มีการปรับปรุงระบบเหมือนกันคือ quest ที่เขาให้เราทำต่อวันเนี่ยปกติแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆแบบนี้แล้วก็ขาดความหลากหลายไปนิดนึงครับในตัวของ patch 1.1 เขาจะเพิ่มความหลากหลายตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาให้เราเนี่ยทำ quest รายวันได้ง่ายขึ้นครับหัวข้อถัดมาครับคือในฝั่งของหน้าตาตัวละครกันบ้างนะปกติแล้วเวลาเราเลือกตัวละครของเกมนี้เวลาเรากดปุ่มฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะมีเรื่องของแค่ attribute แล้วก็ตัวของ weapon ใน patch 1.1 ครับเขาจะมีการเพิ่ม combat style หรือประเภทของการต่อสู้ของตัวละครนั้นๆครับเพื่อเป็นตัวบอกว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยเป็นสายอะไรเป็นสาย damage นะเป็นสาย basic attack เป็นสาย heavy attack resonance skill resonance liberation อะไรแบบนี้เป็นต้นครับตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกับตัวละครได้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวละครมากขึ้นจากที่เกมนำเสนอหรือว่าแนะนำเรามาครับการปรับปรุงระบบถัดมานะครับจะเป็นระบบแชทครับปกติแล้วเราจะมีแชทอยู่ที่มุมซ้ายล่างของจอนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคลิกมาเนี่ยมันก็จะเต็มจอขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วเพื่อนๆสามารถเอาไปไล่นั่งคุยกับคนอื่นได้แต่ระหว่างเล่นเนี่ยเวลามีแชทตอบมานะครับเพื่อนๆจะต้องกดดูตลอดเลยซึ่งมันก็จะมีความยากลำบากครับแต่ถ้าเกิดว่าใน patch 1.1 อัปเดตมาแล้วนะครับกล่องตัวของแชทตรงนี้เขาจะมีกล่องคำพูดเพิ่มขึ้นมาทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นไปด้วยแล้วก็อ่านแชทไปด้วยได้ครับและการปรับปรุงระบบถัดมาครับจะเป็นเรื่องของ controller ตัวนี้นะครับผมปกติแล้วการปรับมุมกล้องณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีอยู่ประมาณหนึ่งให้เราลองปรับไปปรับมาเนาะต่อไปนี้ครับเขาก็จะมีโหมดเรื่องของการปรับระหว่างแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้มากขึ้นครับมีความหลากหลายในการปรับมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายครับใครเนี่ยที่ใช้ตัวของจอยสติ๊กในการเล่นนะเราเล่นบนตัวของ PlayStation ครับเขาจะมีการปรับปุ่มได้แล้วโดยจะมีความสอดคล้องของการปรับแบบเดียวกับตัวของ Xbox ครับ และนั่นก็เป็นทั้ง 7 อัปเดตใหม่ของ patch 1.1 ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบส่วนไหนของ patch 1.1 กันบ้างครับ จะสังเกตว่าการปรับปรุงระบบเนี่ยเกมเขาก็ใส่ใจเลยทีเดียวครับ ปรับมาให้เราเพียบไปหมดเลยครับ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมเวลาเกมมีแบบสอบถามเนี่ยก็สามารถ feedback กับเกมได้นะ เกมก็ค่อนข้างที่จะปรับให้เราเร็วเลยครับ อีกหนึ่งคำถามครับที่ถูกถามมาบ่อยมากๆนะครับใน patch ตัวของ 1.1 ก็คือ มีภาษาไทยหรือยัง รองรับภาษาไทยหรือยังคำตอบคือ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ คาดว่าน่าจะยังไม่มีนะทุกคนนะ แต่ก็เร็วๆนี้แหละทุกคนผมว่าเขากำลังปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอยู่นะครับ ก็รอติดตามอีกสักนิดนึง และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 147,449 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของ Wuthering Waves กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ตัวของยี่หลินก็ขอตัวไปตะลุยโลก Wuthering Waves ต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.